นายชัยมีเดชาผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน คุณสุนันทาทัศจันทร์ประธานกรรมการบริษัท ศูนย์เทคนิค สองพันหก จำกัด และคุณกาดพลคำศรีแก้ว ประธานกรรมการบริษัท อันติเมท พรีเฟค จำกัด ร่วมกันเปิดการฝึกหลักสูตรยกระดับสาขาการติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ ระยะเวลาฝึก สามสิบ ชั่วโมงอย่างเป็นทางการ มีช่างประดับยนต์ ช่างติดตั้งฟิล์มรถยนต์ และช่างยนต์ สนใจเข้าร่วมการฝึกอบรม ห้าสิบ คน นายชัยมีเดชาผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้ความสำคัญกับการผลิตช่างฝีมือสาขาต่างๆ ป้อนให้ตลาดแรงงาน ช่างติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์ และช่างประดับยนต์ เป็นอีกหนึ่งสาขาที่กรมให้การสนับสนุน เนื่องจากเป็นช่างที่สถานประกอบการมีความต้องการสูง ผู้ประกอบอาชีพในสาขานี้ต้องฝึกฝนจนมีความเชี่ยวชาญ เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ พิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้งานที่ออกมามีคุณภาพมากที่สุด การฝึกอบรมในครั้งนี้จึงมีทั้งนักธุรกิจ พนักงานร้านประดับยนต์ ตลอดจนกำลังแรงงานใหม่ ที่สนใจงานด้านนี้เป็นพิเศษ เข้าร่วมฝึกอบรม โดยมีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี เป็นเจ้าภาพหลักดำเนินงาน และภาคีเครือข่าย คือศูนย์เทคนิค สองพันหก และ Ultimate Reflect เจ้าแห่งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ ร่วมบูรณาการ